สวัสดีครับผมวุฒิไพศาลกิจนะครับ CEO บริษัท Multiverse Expert นะครับ วันนี้ก็มาออกงาน Crypto Full Moon นะครับ Crypto Party ที่ซีคอนสแควร์นะครับ แล้วก็ ผู้จัดก็คือ The Moon Cafe NFT and Crypto Cafe นะครับ วันนี้นะทาง Multiverse Expert เนี่ยก็พามาทั้งหมด 3 โปรเจกต์ด้วยกันนะครับ ที่เอามาร่วมออกบูธตรงนี้ โปรเจกต์แรกนะครับก็เป็นโปรเจกต์ตัว Deep Logo เนาะ Deep Logo ก็เป็นแพลตฟอร์มที่เป็น Watch to Earn นะครับ Stream to Earn ก็สามารถทำให้เราสร้างรายได้ให้กับคนที่เป็นสตรีมเมอร์นะครับ โดยการที่สตรีมไปแล้วเนี่ยเรามีระบบ AI ในการที่จะช่วยทำโฆษณาเนี่ยเข้าไปอยู่ในเกมตอนที่เราทำสตรีมมิ่งให้ได้ คนที่ชมอยู่นะครับก็สามารถได้รับโปรโมชั่นจากการชมการสตรีมนะครับของพวกกลุ่มที่เป็นสตรีมเมอร์ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับทั้งกับสตรีมเมอร์แล้วก็ทั้งผู้ชมด้วยนะครับก็เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่อยู่บนบล็อกเชนที่ทางฝั่ง Multiverse Expert เรานะครับร่วมกันทำขึ้นมาครับ
ถ้าเรามองในตลาดของ e-sport เนี่ยเราจะเห็นว่าเกินครึ่งหนึ่งของเม็ดเงินส่วนหนึ่งเนี่ย มาจากโฆษณามาจากเรื่องของ sponsorship แล้วก็จะมาจากเรื่องของตัวลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด ครับผม ก็จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงสนใจที่จะพัฒนาตัวโปรเจกต์นี้ครับเราก็มีแผนที่จะร่วมกับผู้จัด e-sport ที่เป็นรูปแบบออนไลน์ ตลอดทั้งปี 2022 เนี่ยตอนนี้ก็มีประมาณ 40-60 อีเวนต์นะครับ ทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ฮะแล้วก็ในเฟสต่อๆไปเนี่ยเราก็เตรียมที่จะร่วมมือกับกลุ่ม อินฟลูเอนเซอร์ ที่เป็นนักสตรีมเมอร์นะฮะครับผม
โปรเจกต์ที่ 2 นะครับที่เราเอามาในวันนี้ก็คือโปรเจกต์ Velaverse นะครับก็จะเป็น Metaverse ที่ทางฝั่งเรา Multiverse Expert นะครับ ก็ดูแลอยู่นะครับซึ่งตัวที่เป็นโปรเจกต์ Velaverse เองนะครับก็มีการออกฟีเจอร์ใหม่ๆที่เป็น Metaverse เนี่ยออกมาเพียบเลย รอติดตามกันนะครับในเดือนนี้เดือนหน้ายิ่งมีฟังก์ชันใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นแล้วเราก็มีข่าวดีหลายๆข่าวด้วยนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆอัปเดตกันต่อไปแล้วกันนะครับ
Velaverse เกิดขึ้นจากโปรเจกต์การเชื่อมต่อระหว่างโลกออนไลน์กับออฟไลน์ของ Class นะครับ Class Cafe เป็น offline community และตัว Velaverse เองเป็นตัวมาเชื่อมต่อมาทำให้ เราสามารถเชื่อมคนระหว่างออนไลน์กับออฟไลน์เข้าหากัน แต่บนความสามารถของโลกเสมือนทำให้เราสามารถจะขยายอาณาเขตไปได้ไม่สิ้นสุด ต่อออกมากลายเป็นโอกาสที่ไม่สิ้นสุด ส่งต่อไปให้กับทุกคนครับ ชุมชนเป็นคนที่สร้าง Metaverse ไม่ใช่ Metaverse มาสร้างชุมชน นี่คือสิ่งที่เราตั้งใจและมุ่งมั่นโปรเจกต์ Velaverse เป็นเรื่องของความเท่าเทียมกันเป็นพื้นฐาน Decentralize เป็นจุดหนึ่งที่เราเอามาเป็นจุดเริ่มต้น ทุกคนสามารถเริ่มต้นได้พร้อมๆกัน บนโอกาสและความเท่าเทียมกันคำว่าเวลาคือสิ่งที่ทุกคนมีเท่ากันนะครับ เป็นสิ่งที่เราเอามาใช้ในการทำในแต่ละบริบทของทุกเรื่องครับ สิ่งที่เรากำลังขยายงานต่อไปก็คือ ระบบโครงสร้างพื้นฐาน ระบบการจัดการข้างใน ระบบการจัดการ NFT แต่ละชิ้นที่อยู่ในเมือง ถูกออกแบบมาชุมชน community เหล่า creator นักสร้างเมือง นักสร้างบ้านนักออกแบบ ก็ได้เข้ามารวมกันเป็น community กลุ่มคนที่ชอบเรื่องของการบริหารจัดการเมือง governance ก็มานั่งคุยกันเรื่องการจัดการเมืองว่าจะออกมาในรูปแบบไหน เราจะใช้ชีวิตยังไง นะครับ นี่คือสิ่งที่เราให้ความสำคัญครับ
โปรเจกต์ที่ 3 นะครับก็เป็นโปรเจกต์ Bit Monster นะครับก็เป็นโปรเจกต์ตัว Monster เนาะนะครับที่เป็น GameFi นะครับซึ่งเป็น NFT Collectible นะครับแล้วก็เป็น GameFi ที่อยู่ในตัวเองด้วยนะครับซึ่งโปรเจกต์นี้นะครับได้รับความสนใจจากนักลงทุนอย่างเยอะเลยนะครับมีนักลงทุนหลายๆรายเนี่ยนะครับก็ให้ความสนใจนะครับกับตัวโปรเจกต์นี้ ก็หลักๆเนี่ยจะเป็นเกมนะครับที่เราเริ่มมิ้นออกมาจากตัวที่เป็นการ์ดก่อนนะครับซึ่งการ์ดก็จะเป็น monster ประเภทต่างๆนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบเกมนะครับที่มีการต่อสู้กันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับดิจิมอน monster นะครับโปเกมอนแล้วก็จะมีการใช้ skill ต่างๆนะครับมีการเลือกการวางแผนนะครับลงตัวละครเนี่ยได้ประมาณ4ตัวนะครับเป็นเกมวางแผนตัว monster นะครับที่จะทำการสู้กัน เวลา monster ที่เหนื่อยแล้วนะครับหรือว่าตีใกล้จะตายแล้วเนี่ยสามารถที่จะเอาเหรียญโทเค็นนะครับไปทำการจับ monster ของฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับก็จะได้ monster ตัวใหม่มาแล้วก็สามารถเอา monster ตัวนี้ที่เป็น NFT ไปทำการขายต่อได้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งที่ทำได้นั่นแปลว่าถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี monster ตัวที่เป็น Legendary นะครับหรือว่ามีราคาที่มันสูงๆเนี่ยเราตีใกล้ๆจะตายปุ๊บเราโยนเหรียญนะครับที่เป็นโทเค็นเนี่ยไปจับเลยถ้าจับได้ก็คือได้ monster เขามาด้วย นะครับอย่างที่เป็นต้น